สวัสดีค่ะคุณหมอปิยวงศ์คะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงจอมยุทธการตลาดนะคะ
ขอบคุณมากครับผม
ค่ะในฐานะที่เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านผิวพรรณและความงามนะคะคงจะอยู่กับผู้ที่ต้องการความงามเนี่ยนะคะเรียกว่าเสพความงามกันจนหลายคนบอกว่าเป็นการเสพติดความงามแต่จะไปถึงตรงนั้นเนี่ยอยากจะเรียนถามคุณหมอเกี่ยวกับเรื่องเทคโนโลยีในปัจจุบันเนี่ยที่นิยมใช้ที่จะเพิ่มความสวยนี่มีอะไรบ้างนะคะแล้วทำไมถึงเป็นที่นิยมกันจังเลยนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรียนแบบดารานะคะไม่ว่าเกาหลีญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือต้องเรียนตรงๆว่าตอนนี้เนี่ยเทคโนโลยีของเอ่อการเปลี่ยนแปลงรูปร่างของใบหน้าเนี่ยมันแบ่งเป็นสองอย่างใหญ่ๆ
ค่ะ
หนึ่งก็คือเป็นเรื่องของการผ่าตัดไปเลยก็คือมีการเสียเลือดเสียเนื้อไปเลยกับแบบที่สองก็คือเป็นเรื่องของเลเซอร์ก็คือก็คือจะจะไม่มีเลือดไม่ไม่ไม่เสียเลือดเสียเนื้ออะไร
<chuckles> ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้เนี่ยเทคโนโลยีทางด้านเลเซอร์เนี่ยได้รับความสนใจจากทั้งนักแสดงดารา นายแบบนางแบบของไทยมากขึ้นเพราะว่ามันไม่เจ็บแล้วก็เห็นผลจริงครับผม
ค่ะ ค่ะ แต่ว่าเอ่อในในเรื่องของเลเซอร์ก็ต้องทำกันบ่อยๆใช่ไหมฮะแต่เดิมเนี่ยก็คือเสียเลือดเสียเนื้อตัดออกไปแล้วเย็บแล้วดึงอะไรกันใช่ไหมฮะในอดีต
อ่าใช่ใช่ถูกต้องครับ
ค่ะแต่
อ่า
ในเรื่องของเลเซอร์ก็กลับมาเรียกว่าเพิ่มความนิยมมากขึ้นทีนี้จะเรียนว่ามันมีทั้งเลเซอร์มันมีทั้งฟิลเลอร์มันมีทั้งโบท็อกซ์นะคะร้อยไหมอะไรต่างๆนานาเนี่ยนะคะ
ฮะ ครับ ครับ
แต่ละแบบนี้มันมีข้อดีข้อเสียอย่างไรบ้างคะ
โอ้อันนี้ผมเลคเชอร์บ่อยมาก
<chuckles>
เอ่อพูดได้เป็นชั่วโมงเลยครับเอาสรุปทั้งหมดเป็นสั้นๆเลยแล้วกัน
ค่ะ เอาสรุปค่ะ ค่ะ
แล้วก็ถ้าถ้ามีโอกาสก็เอ่อเรียนเอ่อเรียนเชิญผมมาพูดเรื่องนี้เต็มๆได้เลยกันนะครับเอาเรื่องนี้พูดพูดบ่อยมาก
ค่ะ ได้ค่ะ ค่ะ
โบท็อกซ์นะครับโบท็อกซ์เนี่ยมันจะไปเล่นกับกล้ามเนื้ออะไรก็ตามที่เป็นกล้ามเนื้อเช่นรอยย่นรอยตีนกาเวลาเลิกหน้าผากแล้วมันเป็นย่นย่นหยับหยับอะไรพวกนี้ครับ
ค่ะ
แล้วไปฉีดปุ๊บไอ้ที่เป็นกล้ามเนื้อหายหมดเลย
ค่ะ
แต่อะไรที่มันไม่ใช่กล้ามเนื้อไม่หายเช่นเรื่องของไขมันแก้มย้วยคางสองชั้นอะไรเงี้ยฮะโบท็อกไม่ช่วย
ค่ะ
ครับผมฟิลเลอร์อันนี้คือโบท็อกจบนะครับ
ค่ะ
ฟิลเลอร์เนี่ยให้จินตนาการว่าฟิลเลอร์เนี่ยเหมือนดินน้ำมัน
ค่ะ
เหมือนดินน้ำมันนะฮะตรงไหนมันมันมัน
มันบุบ
รู้สึกมันแบนแบนไปหน่อยแป้นแป้นไปหน่อย
ก็เติม
ไม่สวยแล้วก็เติมเข้าไปเสริมเติมแต่งเข้าไปแต่ว่าคุณภาพหรือว่า เรื่องของคุณภาพเนี่ยก็คือต้องขึ้นอยู่กับหนึ่งประสบการณ์ของแพทย์สอง ตัวฟิลเลอร์ที่เอามาใช้เนี่ยก็คือมันมีเกรดตั้งแต่ราคาถูกมากๆจนไปถึงกับเกรดดีมากๆอันนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับจรรยาบรรณของทางแพทย์ว่าจะเอาตัวไหนมาใช้ถ้าหาฟิลเลอร์ถ้าใช้เป็นเอ่อเป็นประโยชน์ครับเป็นประโยชน์
ค่ะ ส่วนเลเซอร์นี่ทำให้อะไรได้บ้างคะอ่าลดรอย
โอ้เลเซอร์นี่ครอบจักรวาลเลยครับได้ได้หมดเลยตั้งแต่เอ่อรักษาสิวรักษาฝ้า กำจัดขนขนบนหน้าขนรักแร้ขนเอ่อขนขนหน้าแข้ง
ค่ะ
นะครับเรื่องของเอ่อให้เอ่อผิวพรรณผ่องใสขึ้น นะครับ
ค่ะ
รักษาฝ้า ได้หมดเลย
<chuckles>
เพียบเลยฮะได้รักษาเรื่อง sunburn หรือเนี่ยได้ได้หมดได้หมดเลยครับ
ค่ะแต่
เลเซอร์จะเป็นอะไรที่ กว้างมากกว้างมากเอ่อ รักษาได้เกือบทุกอย่างเลยฮะเอ่อเช่นหน้าเนี่ยเคยเคยมีเคยเคยมีสิวแล้วก็สิวหายแล้วมีหลุมอ่ะคราวนี้ก็แล้วก็เลเซอร์เอาเนื้อขึ้นมา
อืม
แก้ได้หน้าแล้วสมมติหรือว่าหน้าบางคนเรียกคนไข้หลายคนเรียกขอโทษนะฮะเขาใช้คำว่าหน้าบูลด็อก
ค่ะ โอ้โฮเหรอย่นมากเลยเหรอคะ
ก็คือ มันย่นมากหน้าบูลด็อกเออเอาขึ้นได้ทีก็เอาขึ้นได้ก็คือว่าทำได้ขึ้นได้เหมือนกันครับขึ้นได้
<chuckles> เลเซอร์ก็เอาขึ้นได้ด้วยเหรอคะ
แต่จะขึ้นได้กี่เปอร์เซ็นต์แค่ไหนอย่างไรเนี่ยต้องต้องต้องขอประเมินดูก่อนเพราะว่าคนไข้แต่ละคนเนี่ยจะจะก็ก็ก็ คือมนุษย์เนี่ยมันจะไม่มีทางเหมือนกันทุกคนนึกออกไหมฮะ
ค่ะ
เพราะนั้นแต่ละคนนี่ก็จะมีข้อจำกัดมีอะไรก็ต้องขอขอให้แพทย์ได้มีโอกาสได้ตรวจก่อนว่าคนไข้ท่านเนี้ยเหมาะกับการรักษาแบบไหนก็จะจะจะเหมาะสมครับผม
ค่ะอยากจะเรียนถามคุณหมอปิยวงศ์ว่าเอาละอย่างเลเซอร์นี่ก็ช่วยได้บอกขนาดบูลด็อกเนี่ยก็สามารถจะให้มาเป็นผิวตึงได้เนี่ยนะคะแต่ก็คงต้องดูใช่ไหมคะว่าบูลด็อกแบบว่าแก่แล้วหรือว่าบูลด็อกยังไม่แก่เท่าไหร่เพราะว่าถ้าแก่มากๆนี่คงต้อง
ใช่ใช่ใช่ไปไปอ่านเล่นได้ครับผมผมเขียนเขียนรายละเอียดพวกนี้อยู่ในบล็อก
ต้องศัลยกรรม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็ search ชื่อผมเนี่ยครับปิยวงศ์เศรษฐวงศ์ก็
ค่ะ ค่ะ
ก็มีมีบล็อกแล้วก็มีมีรูปประกอบมีเขียนสนุกสนุกครับผมชอบ
ค่ะ ค่ะ
ผมชอบเขียนเรื่องยากๆให้เป็นเป็นนิทานสนุกสนุกตลกตลก
ค่ะทีนี้จะถามว่า ผลเสียของเลเซอร์มีอะไรบ้างคะ
อ่าข้อเสียของเลเซอร์
มีข้อดีแล้วก็ต้องมีข้อเสียใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่ก็ขอแบ่งเป็นสามอย่าง
ค่ะ
หลักๆนะครับ
ค่ะ
หนึ่งก็คือคนทำทำไม่เป็น
ค่ะ
คนทำทำไม่เป็นแทนที่จะให้หมอทำเอาไอ้นี่เด็กปวชมานี่แหละเนี่ย
ค่ะ
เออจ้างวันเบอร์ละแปดพันเออคนไข้เยอะเอามานั่งเพราะว่าทำเลเซอร์เคสหนึ่งเนี่ยเออใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงหรือว่าสี่สิบห้านาทีหรือครึ่งชั่วโมงและแล้วแต่เครื่องอะครับเพราะฉะนั้นแพทย์
อ๋อ คนไข้ถูกปิดตาก็ไม่รู้แล้วว่าใครมาทำให้
ใช่มาปิดตาไม่รู้นะสวัสดีค่ะวันนี้ยังเหน่อมาเลย
<chuckles>
<laughs> อ้าวอย่าเหนื่อยมาเลย
<chuckles>
ก็ยิงไปยิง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 ปรับก็ปรับไม่เป็นเครื่องเครื่องพวกนี้เนี่ยคือมันมันดี
ค่ะ
อุปกรณ์อุปกรณ์ที่ได้มาตรฐานเนี่ย มันจะสามารถปรับได้เยอะมากปรับแต่งได้เยอะมากปรับแต่งพลังงานนะครับว่า
ค่ะ ค่ะ
สมมติผิวเป็นแบบนี้เนี่ยเราจะใช้พลังงานแบบไหน
ค่ะ
เอ่อริ้วรอยที่เป็นแบบนี้ใช้พลังงานแบบไหนพวกพลังงานพวกนี้ก็ เอ่อขอไม่เอ่ยนามเพราะเป็นจะเพราะเป็นจรรยาบรรณแพทย์
ค่ะ ค่ะ
แต่ส่วนใหญ่จะเป็นเป็นเกี่ยวเป็นแฟรนไชส์ใหญ่ๆแล้วกัน
ค่ะ
ก็จะเพราะว่าเพราะมันมันคนไข้เยอะมากไม่งั้นหมอทำไม่ทัน
ค่ะ ค่ะ
นะฮะก็มาถึงก็เนี่ยนะครับเออก็เป็นเด็กมาเนี่ยปวชมาปุ๊บยิงตัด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 ดีดีดีก็โชคโชคดีก็ดีไป
ค่ะ
โชคร้ายก็ ก็ซ่อมกันไป <laughs> ก็เหนื่อยหน่อยอันนี้คืออ่า
ค่ะ ค่ะ
ข้อเสียข้อที่หนึ่งก็คือเรื่องของคนทำอันที่สองก็คือเรื่องของเครื่องของเครื่องเครื่องมือเครื่องมือเราเราจะประมาณอย่างเงี้ยฮะว่า
ค่ะ
เครื่องมือเนี่ย ประมาณว่าเหมือนรถยนต์เหมือนรถยนต์
ค่ะ
ตั้งแต่ญี่ปุ่นจีนแดงเลยไปจนถึงโอ้โหยุโรปหรูหราไม่งงนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ก็คือสมมุติว่าอยาก ผมเนี่ยอยากจะเปิด คลินิกแฟรนไชส์เยอะๆเหมามาทีถ้าเหมาเอาของยุโรปมาแพง แต่ว่าถ้าเราไปถ้าเราไปตัดราคาที่กลุ่มของจีนแดงกลุ่มของเกาหลีก็จะได้ราคาถูกแต่ก็ต้องพูดตรงๆว่าคุณภาพเนี่ยสู้สู้สู้กลุ่มของทางยุโรปไม่ได้จริงๆ
ค่ะ
เพราะว่าผมผมเคยได้ ไปตรวจคนไข้ หลายคลินิกเลยครับตั้งแต่คลินิกแฟรนไชส์คลินิกเพื่อนกันเองจนถึงคลินิก high-end ที่เป็นที่
หมายความว่าตรวจเรื่องการบริหารจัดการของเขาหรือว่าการใช้เครื่องมือคะ
ทั้งทั้งสองอย่างเลยครับทั้งสองอย่างฮะแต่เข้าไปตรวจทั้งสองอย่างเพราะว่าแพทย์ตรงนี้ก็ต้องมีมีมีกลุ่มกลุ่มแพทย์ที่เข้ามา
ค่ะค่ะ
ประเมินว่า สถาบันเสริมความงามเนี่ยถูกต้องตามหลักมาตรฐานไหม
ค่ะ
แต่ว่ามันจะมีใต้โต๊ะหรือมีอะไรยังไงก็อันนี้ผมขอไม่พูดถึงนะครับแต่เป็นว่า เอ่อ เครื่องมือถ้าใช้ของถูก มันถูกแบบถูกจริงๆนะครับถูกแบบหลักหมื่น แบบซื้อมาเล่นดังเล่นทางยิงที่บ้านได้เลยอ่ะ <laughs> ให้แฟนซื้อซื้อมาให้นอนนอนตักแฟนให้แฟนยิงได้เลยอ่ะ
<chuckles>
มีอย่างนั้นเลยแต่ว่ามัน
ค่ะ
คือ คือไม่มีไม่มีของไม่มีของของของไม่มีของถูกราคา ไม่มีของถูกราที่มีคุณภาพดีอะครับ
ค่ะค่ะเข้าใจค่ะ
ครับ ก็คือคือมันก็จะปรับแต่งได้พลังงานก็จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่มันก็จะ
ค่ะ
effective ผลลัพธ์มันก็จะไม่ดีเท่าไหร่
ค่ะ ค่ะทีนี้จะเรียนถามคุณหมออีกนิดเกี่ยวกับเรื่องว่าฟิลเลอร์เนี่ยค่ะข้อเสียของฟิลเลอร์คืออะไรคะเพราะบางคนเห็นว่าไปทำมาแล้วจะเป็นปุ่ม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 อย่างนี้ไม่ทราบใช่หรือไม่
เพราะฉะนั้น ครับผม ฮะ อ่าพอปุ่มแล้วย้อยพอปุ่มแล้วย้อย
ค่ะมันจะย้อย
ฟิลเลอร์เนี่ยมันโอ้ มันมีหลายชนิดมีหลายชนิด
ๆค่ะคือฉีดอะไรเข้าไปคะฟิลเลอร์
เอ่อ เอา เอาตั้งแต่เอาพวกง่ายๆแย่สุดกับดีสุดอะไรกัน
ค่ะ
แย่สุดก็คือเอาสิ่งแปลกปลอมฉีดเข้าไป
ค่ะ
แล้วก็อยู่อย่างนั้นแหละ
ค่ะ
ไม่ไม่ไม่สลายเลย มันอยู่อยู่ของมันก็อยู่ก็เป็นก็เป็นกลุ่มซิลิโคนเหลว
ค่ะ
ส่วนสารชื่อเคมีเนี่ยไม่ไม่ไม่ต้องพูดถึงแล้วกันเพราะมันยาว
ค่ะค่ะ ค่ะแต่ว่าคือถ้าไงคะเขาโดนความร้อนหรืออะไรคะเขาถึงย้อยออกมาเป็นปุ่มๆตามตามคางตามแก้มกระพุ้งแก้มซ้ายขวาอะไรเงี้ย
บอกไปก็ อ่ามัน มันมีสองแบบครับก็คือมันจะเสียรูปได้สามแบบขออภัย
ค่ะ
หนึ่งก็คือ trauma trauma ก็คือมีการกระแทกสมมติว่าเนี่ยเล่นเล่นกับลูกก็ลูกเตะ
ค่ะ ค่ะ
ลูกบอลใส่จมูกก้งแม่จมูกเบี้ยวเลย
ค่ะค่ะ
อ่ะสองโดนเรื่องโดนเรื่องของ โดนเรื่องของความร้อน
ค่ะ
ความร้อนนะครับซาวน่า
ค่ะ อ่ามันก็จะย้อยลงมา
ขอเข้าไปหน้าหนึ่ง ออกออกออกมาอีกเป็นอีกหน้าหนึ่งแต่ที่สามก็คือเรื่องของสารเคมีที่เอามาใช้เองเออฟิลเลอร์เนี่ยเหมือนกันเหมือนที่ผมกล่าวก็คือฟิลเลอร์ก็มีตั้งแต่จีนแดงไปจนถึงรถเบนซ์
ค่ะ ค่ะ อ๋อ ค่ะ ค่ะถ้าคุณภาพไม่ดีนี่พอเจอเครื่องสำอางล้างหน้าอะไรต่างๆนานาก็มีผลทำให้ย้อยลงมาได้เหมือนกันนะคะคุณหมอคะทีนี้เอ่อเรื่องจากเวลาเหลือแค่สี่นาทีเองค่ะคุณหมอคะเอ่อจะถามว่าเอ่ออย่างโบท็อกซ์เนี่ยนะคะเอ่อการทำศัลยกรรมอย่างโบท็อกซ์เนี่ยเมื่อทำแล้วต้องทำอยู่เรื่อยๆใช่ไหมคะปกติแล้วประมาณกี่เดือนคะแล้วมันก็จะ
มีผลเหมือนกัน ใช่ครับผม โอ้ครับผม หกถึงแปดครับหกถึงแปดครับ
สลายไป หกถึงแปดดังนั้นก็จะต้องมาทำอยู่เรื่อยๆแล้วมันอันตรายไหมคะถ้าทำบ่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าถ้าโดยแพทย์ที่ได้รับการฝึกฝนมาไม่อันตรายครับ
ค่ะ
ไม่อันตรายครับ
แล้ว ค่ะแล้วทีนี้ก็เห็นว่ามีหลายคนนี่ก็คือว่านอกจากทำโบท็อกซ์แล้วไปทำอื่นนู่นนี่นั่นจนชนิดที่ว่าเป็นการเสพติดความงามไปเลยเนี่ยตรงนี้เนี่ยคุณหมอคะมันจะมีวิธีแก้ยังไงบ้างคะ
ใช่ เออส่วนใหญ่ต้องประเมินก่อนว่าเป็นโรคจิตเลยหรือว่าเป็นแค่ชอบสนุกดีทำแล้วมันก็สวยดีอันนี้ก็ต้องต้องต้องประเมินทีต้องประเมินด้วยแพทย์ครับต้องมาต้องมาคุยกัน
อ๋อ ค่ะ ค่ะ อ๋อค่ะ
อ่าแพทย์ทุกคนยินดีพูดคุยครับเออแวะแวะแวะคุยกันที่คลินิกของผมก็ได้ผมอยู่เซ็นทรัลพระรามเก้าสกินดอร์ชื่อคลินิกสกินดอร์ชั้นแปดนะฮะ
ค่ะ Skin Door อ๋อ
ครับผมสกินดอร์เป็นภาษาสเปนแปลว่าผิวหนังสีทองนะครับผม
สะกดด้วย S K E Y N หรือว่ามี Y ด้วยไหม คะ
S K E Y
ค่ะ E Y N D O R
N D O R นะครับผม
ค่ะ ค่ะ
ครับอ่าก็ชั้นแปดเซ็นทรัลพระรามเก้าครับผม
Skeyndor ค่ะ
หรืออีเมลมาก็ได้ครับผมกันเองผมเป็นหมอที่เอ่อรักษาคนไข้ทั้งกายและใจเพราะว่าครอบครัวผมเป็นหมอหมดเลย
<chuckles> ค่ะ ค่ะ
ครับผมฮะมีอีเมลนะครับด็อกเตอร์ก็เขียนมันด็อกเขียนว่าด็อกเตอร์ D O C
ค่ะ ค่ะ D O เอ่อ D R เอ่อ
D O C T O R นะครับ
ค่ะค่ะ
แล้วก็ปิยะวงศ์นะครับตัว P ปีเตอร์นะครับ
ค่ะ
ตัว I นะครับตัว
Y A
Y นะครับตัว A N นะครับ
ค่ะ
W นะครับ
ค่ะ
O นะครับโอเค
ค่ะ
N นิวซีแลนด์นะครับ
ค่ะ
G J N
ค่ะ
นะครับแล้วก็
ค่ะ
at gmail dot com นะครับ
ค่ะ at gmail dot com
อ่ะมีอะไรแวะเข้ามาคุยเล่นได้เลยครับมา
ค่ะ
คนไข้หลายคนเข้ามานั่งกินกับกินขนมคุยเล่นกันแค่นาทีคือคนเป็นหมอจริงๆเนี่ยคือไม่มา
ค่ะ
consult ไม่เสียเงินหรอกมาเลยเข้ามาคุยนี่แหละ
ค่ะ ค่ะคุณหมอคะ
เอาความรู้นี่เลยครับ
ค่ะจะถามว่า เอ่อ ข้อแนะนำสำหรับคนที่คิดกำลังจะทำ ที่กำลังคิดจะทำศัลยกรรมความงามอะไรต่างๆพวกนี้ต้องปฏิบัติตนยังไงบ้างคะ
ครับ เอ่อหนึ่งความรู้ครับความรู้สำคัญที่สุดฮะแต่ความรู้เนี่ยต้องถามก่อนความรู้จากไหนส่วนใหญ่ผมจะได้ดีคือว่าจากเน็ตจากเน็ตค่ะจากเน็ตค่ะเพื่อนเขาว่ากันว่าอ๋อมันคือมันเชื่อถือไม่ได้ไง
ค่ะ ค่ะ
อ่ะก็คือเราต้องหาความรู้จากผู้เชื่อถือได้เช่นหนึ่งคนที่เคยทำมาแล้วถ้าเกิดแบบไม่ไม่ไม่มีโอกาสไปพบแพทย์หรือในเว็บอินเทอร์เน็ตก็มีเว็บที่เอ่อสถานที่ที่แพทย์รองรับหรือว่าแพทย์ตอบคำถามอันนี้ก็น่าอันนี้ก็ก็ก็น่าเชื่อถือ
ค่ะ ค่ะ
หรือเข้ามาปรึกษากับแพทย์ก็ได้ครับปรึกษากับผมก็ได้ปรึกษากับแพทย์ทุกท่านแพทย์ทุกท่านยินดีให้คำตอบครับผม
ค่ะ ค่ะ โอเคค่ะ
ครับผม
ค่ะ สุดท้ายก็ต้องขอบคุณคุณหมอนะคะ สำหรับคุณผู้ฟังที่สนใจนะคะ เกี่ยวกับเรื่องความงาม ไม่ว่าจะเป็นผิวพรรณหรือว่าอาจจะทำอะไรก็แล้วแต่ก็โทรไปปรึกษาได้นะคะ
ครับผม
อ่า หรือเข้าไปในที่ อีเมลนะคะ ปิยะนะคะ P I
ด็อกเตอร์ครับ
อ่า ด็อกเตอร์ค่ะ D O C T O R เนี่ยนะคะ แล้วก็ปิยะวงศ์นะคะ P I Y A นะคะ แล้วก็ เอ่อ เดี๋ยวนะคะ V เอ้า วงนี่ใช้ V หรือ W คะ คุณหมอคะ อ่า
อ่ะ
อ่า ปิยะวงศ์นี่ภาษาที่ Gmail เนี่ยนะคะ คือ P I
P I Peter
Y A ค่ะ แล้วก็อะไรนะคะ
W ครับ
อ่า W O N G นะคะ
ครับผม
ค่ะ แล้วก็ at gmail dot com นะคะ
ครับผม
ค่ะ โอเคค่ะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ
ครับ ได้ยินดีครับครับผม
ค่ะ ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ นั่นคือคุณหมอ เอ่อ นายแพทย์ปิยวงศ์เศรษฐวงศ์นะคะ แพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านผิวพรรณและก็ความงาม จาก Skeyndor Clinic นะคะ Center เอ่อ Life Center อยู่ที่ Q House ลุมพินีนะคะ